สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมมาติดตามในส่วนของโควิดที่มีการระบาดรอบ 3 ว่าจะมีการเยียวยารอบ 3 จากทางรัฐบาลในมาตรการต่างๆ หรือไม่ออกมาแบบไหน รวมถึงทำอย่างเต็มที่แล้วสำหรับการเยียวยาประชาชน และก็ติดตามสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ไม่ได้โทษประชาชน เราชนะลุ้นต่อแจกต่อฟังด่วนไทม์ไลน์แจกเงิน 7,000 บาท วันนี้ฟังคลิปเสียงจากท่านนายกรัฐมนตรี และความคืบหน้าโครงการเราชนะลุ้นต่อแจกต่อในการจ่ายเงิน 7,000 บาทค่ะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปเสียงจากท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
ผมไม่สามารถจะทำให้ทุกคนเข้าใจได้หมดอะ แต่ผมก็อยากจะให้ทุกคนได้พยายามทำความเข้าใจกับผมหน่อย ว่าผมพยายามจะทำอย่างเต็มที่ นะ ในการใช้จ่ายเงินอย่างระมัดระวัง ไม่มีเงินให้ ก็ไม่ชอบ พอให้ก็บอกว่าแจกเงิน แล้วมันจะไปทางไหนกรุณาเสนอแนวทางที่มันเหมาะสมให้ผมดูสิ วันนี้ในส่วนนี้เราก็ต้องใช้จ่ายไปเพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ในภาคการผลิตสามารถดำเนินการได้ไม่งั้นมันก็ ตกงานกันไปหมดอ่ะ นั่นคือวัตถุประสงค์ตรงนี้ ไม่ได้ให้ใครมารักผม นะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลก็ต้องทำแบบนี้มั้ง แต่ส่วนอีกงานหนึ่งก็ต้องหาเงินให้มากยิ่งขึ้นจะทำยังไง ถ้าเราไม่สร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันมันไปไม่ได้หมดหรอกครับประเทศไทยมันไปไม่ได้หรอกทั้งที่เรามีศักยภาพเยอะพอสมควรคนไทยไม่ใช่ไม่เก่ง เพียงแต่ว่าสิ่งที่เรารับรู้รับทราบวันนี้เป็นเรื่องของความ อุปสรรคความขัดแย้งความต่างๆจนกระทั่งทุกอย่าง มันไปไม่ได้หมดอ่ะ ผมไม่ได้โทษใครนะ กรุณาเข้าใจด้วยผมไม่เคยโทษประชาชน และผมไม่อยากจะโทษใครทั้งสิ้น โอเคนะขอบคุณ
นั่นคือคลิปเสียงของท่านนายกรัฐมนตรีที่บอกว่าเยียวยาประชาชนอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้โทษประชาชนนะคะ เราทุกคนก็มาเป็นกำลังใจให้ท่านในการสู้กับโควิดรอบที่ 3 แล้วกันค่ะ เพราะตอนนี้ทำอย่างเต็มที่ แล้วก็อยากให้ประชาชนทุกคน สู้ตรงนี้ต่อไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชม นี่ก็คือไทม์ไลน์ล่าสุดในการเยียวยาในส่วนของมาตรการต่างๆของทางรัฐบาลออกมา แต่ว่าในส่วนของมาตรการเราชนะที่จะจ่ายเงิน 7,000 บาท รวม 2 เดือนนั้นเราก็ต้องมาติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางรัฐบาลว่าจะมีมาตรการอะไรออกมาให้กับประชาชนบ้าง เพราะตอนนี้เรามีการเปิดประเทศไปแล้วบางจังหวัด แต่ว่ามันมีการระบาดในโควิดและรอบที่ 3 นะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยทีนี้มาดูไทม์ไลน์ในส่วนของช่วงสงกรานต์ค่ะ การเดินทางกลับบ้านเป็นอย่างไรบ้าง ต้องกักตัวหรือไม่หรือว่าทางรัฐบาลมีมาตรการอะไรออกมานะคะ ตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาดในประเทศไทยในรอบที่ 3 จากข้อมูลล่าสุดณวันที่ 9 เมษายน 2564 นะคะคุณผู้ชมมีผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ 559 ราย แล้วก็เสียชีวิตเพิ่ม 1 รายค่ะ ซึ่งล่าสุดศบคสั่งปิดสถานบันเทิงแล้ว 41 จังหวัดนะคะ ที่มีผู้ติดเชื้อรวมถึงจังหวัดที่มีความเสี่ยงที่เป็นทางผ่าน ซึ่งล่าสุดนะคะคุณผู้ชมศบคสั่งปิดสถานที่บันเทิงแล้วก็ให้อำนาจกับผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ ในการดำเนินการสั่งการของแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะ รวมไปถึง ถ้าใครที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงอย่างน้อยต้องกักตัว 14 วัน โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน ถึงวันที่ 23 เมษายน 2564 ซึ่งตอนนี้นายกรัฐมนตรีได้มีสัญญาณไฟเขียวในส่วนของวัคซีนโควิดนะคะ ให้โรงพยาบาลเอกชนจัดหาวัคซีนเป็นทางเลือกให้กับประชาชนแล้วค่ะ แล้วก็มีการประกาศจากศบคให้อำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดนะคะดำเนินการสั่งการในเรื่องของสถานการณ์โควิดอย่างเคร่งครัด แล้วก็ประชาชนสามารถเดินทางกลับภูมิลำเนาได้ แต่ต้องระวังแล้วก็มีบางจังหวัดที่มีการกักตัว 14 วันด้วยค่ะ ให้เช็คเส้นทางแล้วก็จังหวัดที่ท่านจะเดินทางให้ชัดเจนก่อนเดินทางกลับนะคะคุณผู้ชม สถานการณ์โควิดรอบ 3 ระบาดอย่างหนักกว่าทุกรอบในประเทศไทยตอนนี้รัฐบาลเร่งดำเนินการแล้วก็เร่งเตรียมในส่วนของสถานพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลสนามเตรียมความพร้อมไว้แล้วค่ะ นี่ก็คืออัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดกับสำหรับโครงการเราชนะแล้วก็สถานการณ์ไวรัสโควิด -19 รอบใหม่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคน เดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพสวมแมสทุกครั้งเวลาเดินทางแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ